ทำไมมาวันนี้แม่ทัพกุ้งถึงเขาตีเขมรเพราะอะไรมันมีทหารลุกล้ำดินแดนมานานแล้วทันทีที่ที่พี่กุ้งไปรับหน้าที่เอาแผนที่มากางดิเฮ้ยแดงๆนี่คืออะไรแดงๆนี่คือฐานข้าศึกทำไมล้ำเข้ามา ทำไมล้ำเข้ามา นานแล้วครับแล้วยังไงต่อ แล้วเราล่ะทำหน้าที่อะไร พี่เป็นแม่ทัพมันเหมือนมันทิ่มแทงใจอยู่เรื่อยๆแต่เราไม่ได้ตำหนิอดีต เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตอย่าไปพูดเอาดีใส่ตัวพี่กุ้งไม่เคยพูด แล้ววันนี้มาพูด จะไม่ขอพาดพิงใครทั้งสิ้น แต่จะตอบคำถามที่ เพื่อความรักความสามัคคีในคนของคนในชาติเป็นหลักพี่ไม่ใช่เป็นคนเก่งอะไร แต่ งานในหน้าที่เมื่อถึงเวลาเราต้องทำเวลาสี่คืนห้าวัน เราทำได้เท่านี้และสิ่งที่ทำนะ เราพร้อม แน่นอนครับต้องยอมรับเกณฑ์เสี่ยง ต้องมีน้องๆสูญเสียแน่นอน พี่กุ้งจะไม่ไม่ค่อยชอบแต่งเครื่องแบบอย่างอื่นยกเว้นเขาบังคับ ชอบแต่งชุดนี้เพราะ ชุดนี้คือ ชุดที่น้องๆเสียชีวิต มีน้องๆคนหนึ่ง ขาขาด แขน ตาสองข้าง เห็นไหมครับ คือคือสิ่งเหล่านี้เนี่ย เพื่อที่จะ สดุดีเขา คือถ้าใครใครไม่มานั่งใน ในในตำแหน่ง ตำแหน่งพี่เนี่ยไม่รู้ จริงๆแล้วเนี่ย ทหาร มันก็คือลูกหลานประชาชนก็เหมือนพวกเรา พวกเราอาจจะมีคุณพ่อมีพี่มีน้องเป็นทหาร อยากจะให้พวกเราลืมลืม ลืมอดีต แล้วก็ อยู่กับปัจจุบัน ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม ทำไมสหรัฐอเมริกาเขาถึง ไปประเทศญี่ปุ่นประจำเลย ทำไมอเมริกาไปเวียดนาม มันเปลี่ยนไปแล้ว ทั้งที่ตัวเองเคยเอาปรมาณูไปหย่อนใส่เขา ทำไม แล้วทำไม เดียนเบียนฟูเวียดนาม แพ้เวียดนามทำไมอเมริกาต้องไป ในห้วงเวลานั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันผ่านไปแล้ว แล้วทำไมมาวันนี้ แม่ทัพกุ้ง ถึงเขาตีเขมร เพราะอะไร มันมีทหาร ลุกล้ำดินแดนมานานแล้ว ทันทีที่ ที่พี่กุ้งไปรับหน้าที่เอาแผนที่มากางดิ เฮ้ย แดงๆนี่คืออะไร แดงๆนี่คือฐานข้าศึก ทำไมล้ำเข้ามา ทำไมล้ำเข้ามา นานแล้วครับ แล้วยังไงต่อแล้วเราล่ะทำหน้าที่อะไร พี่เป็นแม่ทัพ มัน มันเหมือนมันทิ่มแทงใจอยู่เรื่อยๆ แต่เราไม่ได้ตำหนิอดีต เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีต อย่าไปพูดเอาดีใส่ตัว พี่กุ้งไม่เคยพูด แล้ววันนี้มาพูด จะไม่ขอพาดพิงใครทั้งสิ้น แต่จะตอบคำถามที่ เพื่อความรักความสามัคคีในคนของคนในชาติเป็นหลัก พี่ไม่ใช่เป็นคนเก่งอะไร แต่ งานในหน้าที่เมื่อถึงเวลาเราต้องทำ เวลาสี่คืนห้าวัน เราทำได้เท่านี้ และสิ่งที่ทำนะ เราพร้อม แน่นอนครับต้องยอมรับเกณฑ์เสี่ยง ต้องมีน้องๆสูญเสียแน่นอน พี่กุ้งจะไม่ไม่ค่อยชอบแต่งเครื่องแบบอย่างอื่นยกเว้นเขาบังคับ ชอบแต่งชุดนี้ครับเพราะ ชุดนี้คือ ชุดที่น้องๆเสียชีวิต มีน้องๆคนหนึ่ง ขาขาด แขน ตาสองข้าง เห็นไหมครับ คือคือสิ่งเหล่านี้เนี่ย เพื่อที่จะ สดุดีเขา คือถ้าใครใครไม่มานั่งใน ในในตำแหน่ง ตำแหน่งพี่เนี่ยไม่รู้ หก ร้อยหกสิบหกคน บาดเจ็บ พวกเราเคยทราบตัวเลขนี้ไหมครับ ไม่รู้ เสียชีวิต สิบแปดท่าน แม่ทัพต้องเยี่ยมทุกคน ผมไม่เหนื่อยเลยที่จะ ไปเยี่ยมพวกเขา เพราะสิ่งที่เขาเหนื่อย มากกว่าเราอีก เห็นไหมครับ คือสิ่งเหล่านี้ อยากให้น้องๆลืมอดีต ที่มันเกิดขึ้น แล้ววันนี้ทหารก็เป็นยังไง ขอพูดอยู่คำเดียวว่า พวกผมอยากได้ อยากได้แผ่นดินคืน คือแม่ทัพมีที่มีประสบการณ์ ในการอยู่กับลูกน้องมาตลอดชีวิต พี่เรียนเรียนไม่ค่อยเก่งบอกน้องๆนิดนึงแต่ แต่ด้วยจิตวิญญาณที่มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ พี่ชอบอยู่กับลูกน้องแล้วก็นำหน่วย ทำให้เขาเห็น อยู่ใต้สี่ปี น้องๆถามเรื่องภาคใต้ก็ได้วันนี้ แล้วก็อยู่ มาเป็นแม่ทัพปีเดียว มีเหตุการณ์ที่ ถือว่าเป็นการโชคดี ที่พี่ได้มาทำหน้าที่ ผบ.ยุทธบริเวณ เป็นความโชคดี ที่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้และได้ทำหน้าที่ มันเรื่องบังเอิญไหม ไม่น่าใช่หรือเปล่า ทำไม และทำไมต้องเหลือปีเดียวและต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้ ทำไมฮุนเซนต้องมาปล่อยคลิป ทำไมพระผู้ใหญ่ มีเรื่องมีราว พวกเธอคิดไหม นี่คือบุญบารมีของพระสยามเทวาธิราช ที่ให้คนไทยได้ทราบ บางอย่าง หรือเปล่า ครับ วันนี้เป็นการเกริ่นที่เป็นการเกริ่นนานนิดนึงนะพี่เบลนะ <laughs> คือมันอึดอัดแล้วก็อยากให้น้องๆได้รู้ว่าพี่มาวันนี้ ไม่ได้มาโน้มน้าวอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้มาชวนพวกเราไปตรงนู้นนี้รักตรงนี้นะไม่ใช่ อยากให้พวกเราสามัคคีกัน เราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อประเทศชาติ ไม่ให้มันเหมือนเดิม เราจะต้องไม่ทะเลาะกัน เราจะต้องเอาคนดีเข้าไปบริหารประเทศ ใช่ไหม ไม่งั้นมันจะวนมา เดิมๆใช่หรือเปล่า พี่ไม่เล่นการเมืองแน่นอน สัจจะลูกผู้ชาย บำนาญมีเท่านี้ ฟันก็เหลือไม่ครบสามสิบสองซี่แล้ว กินวันละไม่เกินสามร้อยบาท หาที่ปฏิบัติธรรมรอแล้ว แต่ไม่รู้จะได้ปฏิบัติหรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่หนูหนูฟันน้ำนมเนี่ยรอว่า จะไปไหน ผมก็จะพี่ก็จะไม่ไป จะอยู่อย่างนี้แหละ อยู่อย่างนี้ อยู่เป็นกลาง อยู่ อยู่ดูความถูกต้องของประเทศชาติ เรารักธรรมชาติ เรารักธรรมศาสตร์ เพราะอะไรครับ เพราะธรรมศาสตร์ เห็นไหมครับ ผมชอบคำนี้มากนะ ท่านรองอธิการ ผมชอบมาก เพราะหัวใจผมนี่ อยู่กับประชาชนนะ ไม่ต้องถามพี่ว่าจะปฏิบัติไหม ไม่ต้องตั้งคำถามนี้นะ ไม่มีในสมองนะครับ เพื่อน เพื่อนพี่เป็นพทบเพื่อนรักกัน ยืนยันนะ มันหมดยุคหมดสมัยไปแล้ว แต่ แต่ เราจะทำไง ตัวแทนเราที่ไปบริหารประเทศเนี่ย ที่สมาร์ท มีวิสัยทัศน์ ทั้งหมดนะครับ กระทรวงทบวงกรมทั้งหมด เราจะคัดคนพวกนี้ได้ยังไง ก็พวกเรานี่แหละ ช่วยกัน สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปเป็นอย่างนี้ มีรุ่นพี่เราหลายคน มาเล่า ท่านเกษียณไปแล้วทั้งนั้น รุ่นพี่ธรรมศาสตร์เราเนี่ยแหละ บอก กุ้งทำไงดี พี่แนะนำผมหน่อยจะทำไงดี เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องๆทุกวันนี้ อยากให้พวกเราได้ ได้เปิดกว้าง รับฟังความคิดเห็นของหลายๆฝ่าย อย่าไป ฟังคนเดียวแล้วก็เชื่อเลย แม้กระทั่งลุง พี่แม่ทัพมานั่งอยู่ตรงนี้ อย่าเพิ่งเชื่อ ดู ที่ผ่านมาพี่น้องคนไทยก็ไม่เชื่อ แม่ทัพกุ้งนะครับ ไม่เชื่อ แต่ต้องทำให้เขาเห็น พาลูกน้อง ไปเอาแผ่นดินคืน อยู่กับลูกน้อง เขาก็เห็นเองว่าเรา ไม่ได้เอาเปรียบเขา ครับ สิ่งที่เขา มาต้อนรับพี่กุ้งวันนี้ คุณป้าทั้งหลาย นั่งรถไฟมา มาถึงตีสอง คุณป้าคนหนึ่ง มาหา แม่ทัพบุญสินเพื่อ มากอดแล้วก็น้ำตาเขาร่วง เพราะอะไร ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ได้ไปโน้มน้าวเขา ไม่ได้ไปล้างสมองใครทั้งสิ้น ก็มีแต่ที่เตรียมมาวันนี้ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ข้อมูลที่น้องก็ถามมาผม ไม่ได้อ่านด้วยซ้ำ ที่พี่เบลให้ผม ที่มีน้องอาจารย์คนหนึ่งผมไม่ได้อ่านเลย เพราะว่าผมต้องเตรียมอะไรล่ะ แต่จะถามที่มันเป็นตัวเลขอะไรมาก ผมจำไม่ได้ <laughs> คือแม่ทัพมาเนี่ย เอาใจมาคุยกับน้องๆว่าสงสัยอะไรอะ อยากถามอะไร แล้วถามแล้วประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง คนรักสามัคคีอยากให้ถาม แต่ถ้าถามแล้วเหน็บแนม ไม่อยากให้ถาม เพราะว่าไม่อยากทะเลาะกับคนไทย ครับ แค่มีศัตรูกับเขมรก็พอแรงแล้ว <laughs> ทีนี้แม่ทัพกุ้งเนี่ยเขาบอกว่า มึงอย่าไปเขมรนะ <laughs> เนี่ยนะครับ คือสิ่งที่ อยากจะมาพี่ๆนักข่าวข้างหลังเช่นกัน นะครับ เพราะนั้นวันนี้ พี่เบลถามอะไรนะเมื่อกี้ ถามว่าชีวิตอีสานใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ในฐานะลูกอีสานเลยครับพี่
<coughs> เอาละเข้าเรื่องอะนะ ไหนใครมาจากอีสานยกมือ ยกมือเลยครับ น่าน ใครมาจากภาคกลาง โอ้ ใครมาจากภาคใต้ ใครมาจากภาคเหนือ ภาคเหนือครับ ครับ ขอบคุณครับ ภาคไหนๆก็คนไทยด้วยกันนะ พี่กุ้งไปทุกที่เลยนะ มีเพื่อนทุกจังหวัด รักพวกเขา คือเพื่อนร่วมชาติ ไปที่ไหน เห็นคนจนเนี่ย ชอบมากสงสารเขา ไม่รู้เป็นอะไร อยากให้คนเหล่านั้นได้ได้มาถ่ายรูปกับกับพี่ทุกคนเวลาไป ผู้บัญชาไปนั่งนั่งหอนั่งรอในในหอ แต่ว่าแม่ทัพเนี่ยชาวบ้านดึงแขนไว้ เราจะไปก็ไม่ได้สงสารเขา ก็มาขอโทษผู้บัญชาว่าขอโทษท่านที่ให้รอ ชาวบ้านก็ดึงแขนไว้ขอถ่ายรูป ผู้บัญชาเขาเข้าใจดีแล้ว ทำไปเถอะอยู่กับเขาแหละดีแล้ว อย่างนี้นะครับอย่างนี้ เพราะนั้นน่ะ เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนนี่ ถูกต้องแล้วนะ ถูกต้องแล้วครับ สงครามที่ใด ถ้าประชาชนไม่เอาด้วยคุณแพ้เกินครึ่งแล้ว ถ้าคุณจะทำอะไรถ้าประชาชนไม่เอาด้วยคุณแพ้ตั้งแต่คิดแล้ว คุณจะมีพลังขนาดไหนก็ตาม อันนี้ยังใช้ได้นะ คำพูดนี้ยังใช้ได้ พี่เป็นคนอีสาน เติบโตมาในครอบครัวที่ สิบตำรวจเอกพ่อชื่อสิบตำรวจเอกอิน พาดกลาง ไม่เคยได้ขีดได้ขั้น เพราะไม่เคยเข้าหาเจ้านาย พูดไม่เป็นทำงานอย่างเดียว สิบตำรวจเอกจนใกล้เกษียณ เงินเดือนก็ไม่ค่อยพอ แม่ก็ เป็นคุณนายแม่บ้านเฉยๆ ไม่ได้มีงานทำ ยายคำ ยายคำยายหูบางทีเขาเรียกยายหูหูตึง แม่หูหูไม่ค่อยได้ยิน พี่ถึงเวลาหนึ่งก็เรียนเลิกเรียนเสร็จก็ไปหาปลา หาโปรตีนมาให้ ครอบครัว ไปใส่เบ็ดใส่ใส่มอง มองคือตาข่ายดักปลา <laughs> เหมือนกันกับชีวิตพวกเราหลายๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ มันเหมือนกันคล้ายๆกัน ชีวิตไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ มันเลยสั่งสมให้เรารู้ว่าความยากจนคืออะไร ความทุกข์คืออะไร มันสั่งสมมาเรื่อยๆ พอมาเป็นครั้งหนึ่ง เรามาเป็นผู้บัญชาเขาเรารู้ว่า ลูกน้องเขาจน เป็นยังไง เป็นความโชคดีเหลือเกินที่ ที่พี่กุ้งจน ลำบากยากจน ไปรีวิวกินหมากเบน กินหมากพี่ผวน นั่นคือผลไม้แม่ทัพสมัยเป็นเด็ก แอปเปิลไม่ไม่เคยกินนะครับ มันแพง นะครับ ไปหาปลาเสร็จก็เอาพวกนี้กลับมาบ้าน นะครับ เพราะนั้น ชีวิตในวัยเด็กในภาคอีสานคุกคีกับความยากจนคุกคีกับ การต่อสู้มาทำให้เราได้มี มีภูมิต้านทาน เพราะฉะนั้นพวกเธอน้องๆทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ตรงนี้ขอให้ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ให้มาก พวกเรา เงินที่เราพวกเราได้เรียนมานี่อย่าไป ตามเพื่อนนะอย่าไปตามเพื่อนเพื่อนเขามี iPhone สิบแปดนะ เท่าไหร่แล้วพี่เดียว มีมี iPhone อะไรแล้วเดี๋ยวนี้ เอาหกแล้วเหรอ โอ้เท่าที ครับ อย่าไปตามเขา นึกถึงคุณพ่อคุณแม่เรา ขอให้พวกเราเป็นคน ซื่อสัตย์ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะ <coughs> พ่อแม่กลับไปรีบไปกราบท่านซะ พ่อแม่เราอาจจะอยู่ต่างจังหวัด พ่อแม่คือพระอรหันต์นะ นะครับพระอรหันต์ไม่มีไม่คิดอะไรที่จะ ลูกเลยแม้แต่นี่เสี้ยววินาทีเดียว ลูกติดยาบ้า แม่ทัพ เข้าไปในพื้นที่ลูกติดยาบ้าจะฆ่าแม่ <coughs> ทั้งตบทั้งตีเตะ แม่ ร้องไห้บอกว่าลูกอย่าทำแม่ แต่ ลูก ไม่ใช่ลูกแม่คนเดิมแล้ว เห็นไหมครับ แต่แม่ยังมองว่าเขาเป็นลูกอยู่ นี่คือแม่ไงแม่กับคุณพ่อเป็นอย่างนี้ ขอให้พวกเราได้มีความรัก ต่อสถาบันครอบครัวนะลูกแล้วก็ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รักษาไว้ให้ดี ให้ดี นี่คือสิ่งที่คนรุ่นใหม่พวกเราจะพากันทำให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วประเทศชาติเราจะเข้มแข็ง ไม่ให้คนไม่ดีมาปกครองบ้านเมือง <coughs> เอาคนดีไปปกครองบ้านเมืองให้ได้ในยุคของเรา ครับก็คือชีวิตในวัยเด็กก็เหมือนพวกเราทุกคนทุกภาคแล้วก็ ลำบากแล้วก็มันเป็นภูมิต้านทานให้กับพวกเราที่สู้ชีวิตต่อไปนะครับคำถามที่หนึ่งครับ